ฝึกภาษาอังกฤษกันวันละนิดกับ Kru Kanokwan English 365 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ EP ที่ 3 ค่ะ ของการเดาความหมายคำศัพท์จากบริบท ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ similarity type หรือการดูคำศัพท์ที่มีความหมายเหมือนกันค่ะ ในส่วนของ similarity type นะคะคำที่กำหนดให้เป็น signal words นะคะ วันนี้ Kru Kanokwan ก็ได้แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ โดยการแยกตัวอักษรเพื่อให้ทุกคนสะดวกต่อการนำไปใช้แล้วก็จดจำด้วยค่ะ กลุ่มที่ 1 ค่ะ as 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 well as และ also กลุ่มที่ 2 ค่ะ like likewise กลุ่มที่ 3 ค่ะ same similar to similarly และ in the same way ลองดูนะคะ อีกรอบค่ะ as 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 well as also like likewise same similar to similarly in the same way เราจะดูกันนะคะว่า signal words พวกนี้เมื่อเราไปเจอในประโยคจะทำให้เราสามารถที่จะเดาความหมายคำศัพท์โดยไม่ต้องเปิด dictionary ได้หรือไม่ทดลองกันเลยค่ะที่ practice ที่ 1 ค่ะ แบบฝึกหัดข้อแรกค่ะ He is cunning as a fox. Don't trust him. คำที่กำหนดให้นะคะ ทุกคนตอบพร้อมกันได้เลยนะคะสำหรับข้อแรกคือคำว่า as ค่ะ และตัวที่เป็นคำศัพท์ยากคือคำว่า cunning เพราะฉะนั้นตามหลังคำว่า as นี่ทั้งหมดตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า cunning ค่ะ แต่เขาก็อธิบายไว้โดยใช้คำศัพท์อื่นๆค่ะ เราได้คำว่า a fox และ don't trust him. Cunning as a fox, don't trust him. Don't trust him ก็คือ don't believe in him ค่ะ อย่าไปเชื่อเขาเลย เพราะเขาเนี่ย cunning as a fox ตอบได้แล้วหรือยังคะ ข้อนี้ cunning as a fox มีความหมายว่า เจ้าเล่ห์นั่นเองค่ะ เขาบอกว่า don't trust him because he is cunning as a fox or he is sly as a fox, as sly as a fox or as cunning as a fox นะคะ ต่อไปตัวที่ 2 ค่ะ practice 2 ข้อที่ 2 ค่ะ I'm terrified of snakes. Similarly, I'm scared of cockroaches. ประโยคทางด้านซ้ายมือกำหนดคำยากไว้คือคำว่า terrified แต่ประโยคทางด้านขวามือบอกว่า I'm scared of cockroaches โดยมีตัวที่ทำให้เราสามารถเดาความหมายได้คือคำว่า similarly คำว่า terrified ให้ตัวที่เป็นบริบทเพิ่มเติมคือคำว่า snakes งู และทางด้านขวามือให้คำว่า cockroaches หรือแมลงสาบ ลองเดาดูสิคะว่า ในกรณีที่ similarly แปลว่าในทำนองเดียวกันหรือเหมือนกันนี่แหละ ฉัน terrified of snakes แล้วฉันก็ scared of cockroaches เพราะฉะนั้นคำที่มีความหมายเดียวกับคำว่า terrified คือคำว่า scared นั่นเองค่ะ terrified of and scared of ค่ะ ไปดูกันต่อข้อที่ 3 ค่ะ ผักแว่น loves to stroll in the park. In the same way, her grandmother thinks it is a good way to spend the morning walking in the park. คำที่กำหนดให้คือคำว่า stroll ค่ะ ทุกคนลองหาตัวที่เป็น signal words ค่ะ signal words ของข้อนี้คือคำว่า in the same way เหมือนกันเลยในทางเดียวกันเลย Her grandmother thinks it is a good way to spend the morning walking in the park. ข้อนี้ง่ายมาก เพราะว่ามีคำว่า in the park ซ้ำถึง 2 ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดาได้เลยว่าคำที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า stroll คือคำว่า walk นั่นเองค่ะ To walk slowly ก็คือ to stroll to stroll ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ The dromedary, like other desert animals, can go for long periods of time without water. Dromedary นี่แหละค่ะ ตัวนี้คือตัวที่เป็น signal words ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวที่ตามหลังมาตรงนี้ทั้งหมดค่ะ เป็น animal แน่นอนค่ะ ที่อาศัยใน desert คือทะเลทราย และ like other desert animal เหมือนกับ other desert animal จากตรงนี้เนี่ยเรารู้เลยค่ะว่า dromedary เนี่ยต้องเป็น desert animals แน่นอนค่ะ พูดถึง dromedary ก็คือเป็นสัตว์หนึ่งในกลุ่มของ camel นะคะ ในกลุ่มของอูฐ ซึ่งจะเป็นอูฐแบบ just only one hump ก็คือมีหนอกเดียวค่ะ dromedary. So they can go for long periods of time without water ค่ะ มากันที่ข้อสุดท้ายค่ะทุกคนเราเวลาแบบ time flies, time flies เวลามันผ่านไปเร็วมากจริงๆค่ะ กับข้อสุดท้ายค่ะ Dan and James are friends. They lost their families in accidents. Dan was melancholy. Also, James was very sad and depressed.
Dan and James are friends. They lost their family in accidents. Dan was melancholy. Also, James was very sad and depressed. คำที่กำหนดให้เป็นคำศัพท์ที่เราไม่รู้ความหมายค่ะ คือคำว่า melancholy และมีตัวที่ทำให้เราช่วยเดาได้คือคำว่า also ตามหลัง also ทั้งหมดค่ะ ก็บ่งบอกความเป็น melancholy ค่ะ James was very sad and depressed เพราะฉะนั้นเราตอบเลยได้ไหมคะว่าคำว่า melancholy ตัวนี้มีความหมายเหมือนกับคำว่า very sad and depressed. Very sad and depressed. That means melancholy. Very sad and depressed. อยู่ตรงนี้ค่ะ Very sad and depressed. ทบทวนกันอีกครั้งค่ะสำหรับคำศัพท์นะคะ หรือ กลุ่มของคำนะคะที่เป็นตัวที่เป็น signal words หรือคำที่เป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เราสามารถเดาได้นะคะว่ากลุ่มนี้เป็นอยู่ในกลุ่มของ similarity type หรือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะใน context clue กลุ่มแรกค่ะคือคำว่า as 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 well as และ also ขึ้นต้นด้วย a ทั้งหมดค่ะ กลุ่มที่ 2 ขึ้นต้นด้วยตัว L ค่ะ มีคำว่า like likewise และกลุ่มที่ 3 ค่ะ จะมีตัว s อยู่ด้วยค่ะ เช่น same similar to similarly และ in the same way และจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 3 ที่พูดถึงเรื่องการเดาความหมายคำศัพท์จากบริบท โดยดูจากคำศัพท์ที่มีความหมายเหมือนกันหรือสอดคล้องกันหรือคล้อยตามกันนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับช่อง Kru Kanokwan English 365 ค่ะ แล้วพบกันใน EP ที่ 4 ของการเดาความหมายคำศัพท์จากบริบทสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ